ช่วงหิวดึก ร้านนี้ชื่อว่าร้านหลงหมาล่าคุณผู้ชมฮะเป็นร้านฮอตพอตหมาล่าซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเมนูอาหารที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้เลยถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห อุ้ยโอ้ ฮึบ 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 เฮ้ยว้าว นี่ ว้าว ครับผมว้ายโดเรมอนโดเรมอนและบินใส่ โอ้ เฮ้ย ว้าว ว้าว เดี๋ยวร้านนี้มีโชว์อย่างนี้ด้วยฮะโอ้มีโชว์ให้ลูกค้าด้วยเอางี้เดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดจากพนักงานของร้านกันเลยดีกว่าน้องรันนี่เป็นพนักงานจากร้านหลงหมาล่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
โชว์ที่เห็นนี่คือเรียกว่าโชว์อะไรฮะ
งิ้วเปลี่ยนหน้าค่ะ
งิ้วเปลี่ยนหน้าซึ่งที่ร้านจะได้ดูโชว์อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่ร้านก็มีโชว์แบบนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อเรียกว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยนอกจากทานอร่อยแล้วมีโชว์ดีๆให้ได้ดูกันด้วย
ใช่ค่ะเพื่อสร้างความอ่าเพลิดเพลินในการทานของลูกค้าด้วย
อ๋อทานไปเปลี่ยนหน้าไปอยู่ดีๆปั๊บเขาเปลี่ยนเนื้อเราเข้าปากเขาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะนะเอาวันนี้ขอบคุณมากนะขอบคุณโจดีนะขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องฮอตพอตหมาล่าของร้านนี้กันบ้างดีกว่านะฮะเห็นบอกว่าวัตถุดิบเนี่ย บินตรงมาจากเมืองจีนเลย
ใช่ค่ะบินตรงมาจากฉงชิ่งค่ะที่ประเทศจีน
ชงชิ่งชงชิ่งคืออะไรฮะเดี๋ยวผมขอทานไปด้วยแล้วแล้วแล้วก็คุยกันไปด้วยนะฮะ
อ่า ได้เลยค่ะ
ผมไปที่วากิว เอ ไฟว์ ก่อนเลยนะฮะ
คือที่ฉงชิ่งอะค่ะจะขึ้นชื่อเรื่องชาบูหมาล่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นต้นตำรับเลยที่ว่าอ่ะเมืองฉงชิ่งเนี่ยจะเปิดร้านชาบูหมาล่าเยอะที่สุดค่ะแล้วก็ร้านเราอะค่ะก็จะมีพวกวัตถุดิบเกรดพรีเมียมอันนี้ตรงจากฉงชิ่งเลยใช่
โอ้โหคือเรียกได้ว่าไปกินที่ฉงชิ่งยังไงกินที่ไทยอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ผมเห็นตรงนี้มีสามน้ำซุปมีน้ำซุปอะไรบ้างฮะ
อันนี้ก็จะเป็นหม่าล่าน้ำมันวัวค่ะซุปฟักทองแล้วก็อ่ากระดูกหมูค่ะ
หมาล่าน้ำมัน หมาล่าน้ำมันวัวอ้าวก็ต้องหมาล่าน้ำมันวัวก่อนเลยดีกว่านะฮะพริกหมาล่านี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ แนะนำให้ลวกอ่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม
จะมีระดับความเผ็ดตั้งแต่เผ็ดน้อยเผ็ดปกติแล้วก็เผ็ดแบบมากๆอะไรอย่างนี้
นี่นะฮะ นี่คือนี่นะฮะ เนื้อวัวนะฮะวากิว เอ ไฟว์ อยู่ตรงนี้แล้วเรียกว่าพอเคลือบกับน้ำน้ำซุปหมาล่านะคุณผู้ชม อืม
เผ็ดไหมคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออไม่เผ็ดไม่เผ็ดแต่ไอ
ถ้าเผ็ดอะค่ะทางร้านเราก็จะมีน้ำจิ้มแก้เผ็ดแก้ชาด้วย
มีแก้เผ็ดด้วยอ๋อน้ำจิ้มนี่ก็เด็ดเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรฮะ
จะเป็นอาซอสงาค่ะ
ซอสงา
ใช่ค่ะ
อืมตรงนี้นะแล้วมีน้ำจิ้มเห็นมีสองสามน้ำจิ้มเลยโอ้นี่มีพริกป่นด้วยฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ไว้ทานคู่กับพวกเครื่องในไส้เป็ดอะไรพวกนี้ค่ะ
อุ้ยซอส
จะเป็นแบบว่าเสฉวน
อืม
สไตล์
นี่แต่ขาดไม่ได้นี่ถ้าของจีนนะน้ำจิ้มนี้
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจีนค่ะ
นะฮะซึ่ง
ใช่
มันจะมีความนัวคุณผู้ชมมีความเค็มเค็มมันๆนะ
ใช่ค่ะมีอ่าความมันๆแล้วก็หอมอ่าน้ำมันงาค่ะ
อืม ที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะอันนี้วากิวเนี่ยผมรู้จักลิ้นเนี่ยผมรู้จักนะฮะ
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นกุ้งไข่มังกร
ลูกชิ้นกุ้งไข่มังกรไข่มังกรคือยังไงฮะ
เป็นเนื้อกุ้งเกรดพรีเมียมแล้วก็ใช้สีมาจากแก้วมังกรค่ะ
อืม โอ้
เดี๋ยวให้ช่วยลงให้ไหมคะ
ทำไมเอาเชิญครับเชิญนะเชิญลงให้หน่อยฮะ ระหว่างลงนี่ผมก็จะไปชิมลิ้นวัวก่อนคุณผู้ชมเอานี่ลิ้นวัวลิ้นวัวขอขอลิ้นวัวผมขอไปที่ซุปกระดูกหมูดีกว่า
ถ้าเป็นอ่าพวกเครื่องในไส้เป็ดจะแนะนำที่หม่าล่าค่ะจะอร่อยมากเลย
ไส้เป็ดใช่ไหม
ใช่
เอกลักษณ์ของไส้เป็ดเราคือยังไงฮะ
จะแบบว่ามีรสสัมผัสแบบกรุบกรุบค่ะใช่ค่ะ
กรุบๆนะ คุณผู้ชมนี่นะฮะนี่คือลิ้นวัวนะฮะน้ำจิ้มสุกี้ของจีนมันต้องจิ้มลงไปเยอะๆอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วลิ้นวัวนะมันจะหนึบๆนะ ไส้เป็ดบ้างไส้เป็ด ไส้เป็ดนี่นึกห่อมาเป็นแบบว่ากระโปรงเลยนะฉันจะกินกระโปรงเธอ นี่นะฮะ
ให้ลวกประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ วินะคะ
สิบห้ายี่สิบวิพอ
ใช่ค่ะมันจะอร่อยกำลังพอดีค่ะไม่เหนียวเกินไปืด้วย
นะฮะ อ ม
พี่เกลือพี่
ครับ
บอกชื่อร้านเลยได้ป่ะอยากไปกินแล้วอะ
ไม่บอกคุณจะต้องทรมานก่อน
ปกติกินแบบนี้เขาต้องกินกันเป็นกลุ่มนะพี่
อะไรนะฮะ
กินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยหรอกพี่
ไม่ฮะผมไม่ค่อยมีเพื่อนครับ
ถ้าไส้เป็ดกับน้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยนะคะอันนี้จะมีความแบบกรุบๆเลย
อืม พริก พริกป่น
ใช่
เสฉวนอีสานบ้านคอยนี่
มันจะเป็นพริกแบบพริกปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะใช่
อ๋อเหรอฮะอ้าวพริกปรุงรส นี่นะคุณผู้ชมจิ้มกับนี่นะพริกนี้เลยนะพริกนี้เลยนะ
ใช่
รอดนะ
รอดค่ะรอด
รอดนะ
ยังไม่บอกชื่อร้านอีกเหรอพี่ ไม่ไหวแล้วนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองกับซุปฟักทองบ้างดีกว่า นี่นะคุณผู้ชมนี่นะฮะลูกชิ้นกุ้งไข่มังกรแล้วพอลวกเสร็จปั๊บมันเด้งมันเด้ง
เด้งยังไงพี่
ไว้ เดี๋ยวจุก นี่ลูกชิ้นกุ้งคุณผู้ชมนี่ลูกชิ้นกุ้งนะ นี่นี่ลูกชิ้นกุ้งนะฮะ ความเด้งดูความเด้งนะฮะดูความเด้งนะคุณผู้ชมมาฮะ
มันเด้งไงพี่
เอาเขาเดียว เอาเขาเดียว
ก็ก็เด้งเป็นเพื่อน
มักม่วนมักม่วนนะมักม่วนนะมักม่วนนะโอ้ใส่ผักหน่อยใส่ผักหน่อยไม่มีอะไรแนะนำไหมฮะมีอะไรแนะนำไหมฮะ
อันนี้จะเป็นเซตเก้ามงคลค่ะ
เก้ามงคล
ใช่
มีสายมูด้วยเหรอฮะมีประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ จะเป็นเลือดเป็ดปลาดอลลี่อันนี้อ่าไข่นกกระทาอ่าเป็นแบบพะโล้ค่ะแล้วก็ตีนไก่พะโล้
อ่า อ่า พี่ต้องกินตีนไหม
ตีนไก่ค่ะตีนไก่
ตีนไก่
ไม่เป็นไรพี่เคยกินแล้วพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นอ่าโอซุนค่ะจะเป็นผักของจีนค่ะ
อันนี้คือ โอซุนคืออะไรฮะ เป็นผักของจีนนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าเนื้อหมักหมาล่าหน่อไม้แล้วก็กุนเชียงจีน
เนื้อหมักหมาล่า อ๋อกุนเชียงจากจีนเลยนะคุณผู้ชมดูความมันนะ
ใช่ค่ะ เป็นกุนเชียงหมูค่ะ
นี่เนี่ยส่วนของไขมันจะเยอะหน่อย
ใช่
นะฮะใส่ลงไปสิครับก็รอกินเลยนะฮะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นถุงทองค่ะเป็นไส้กุ้งค่ะ
ไส้กุ้งข้างในเป็นไส้กุ้งนะฮะก็ช้าใหญ่ก็ใส่ลงไปในหม้อสิครับ
ใช่
อืมร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิดอาสิบเอ็ดโมงถึงตีสี่ค่ะ
ตีสี่
ใช่ค่ะ
พอดีเลยพี่ผมเลิกงานตีสอง
แต่สภาพเข้าร้านเป็นเนี้ย
พอดีอะค่ะพี่ก็จะได้แบบว่าสั่งพอดี
เราพร้อมรับมือนะเราพร้อมรับมือนะ
พร้อมพร้อมตลอดค่ะพนักงานพร้อมตลอดเลย
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยหน้าขาวๆเงี้ยเดี๋ยวไปแน่นอนตีสี่ ราคาเป็นไงราคาแรงไหมเนี่ยราคาแรงไหมเนี่ย ขายเป็นยังไง
ราคาแบบอาจจะเป็น à la carte ค่ะ
เป็น à la carte ก็คือขายเป็นเซตแล้วแต่สั่งเลยแล้วแต่ใครชอบอะไรนะฮะอยากรู้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
บอกชื่อร้านไปดังๆฮะ
ร้านชื่อหลงหมาล่านะคะจะอยู่ที่ดองกี้มอนะคะดองกี้มอทองหล่อชั้นสี่ค่ะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่ค่ะ
อ่า สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้นะฮะใครใกล้สามารถไปที่ร้านได้เลยนะฮะที่จอดรถสบายด้วยเนาะดองกี้มอลนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี